I walking down the street with some evil in my eye and some thoughts in my head that were making me feel high on my head.
ได้ข้อมูลจากคุณชัยโสพลพาณิชย์
อืม
ได้ความรู้มากมายยังสงสัยอะไรอีกไหม
หนูเนี่ยไม่สงสัยแล้วพ่อแต่หนูสงสัยว่า บ้านเนี่ยอยากไปดูแล้วคือพ่อ
เราไปกัน
หนูรีบไปเนี่ยอยาก
ไปชมกันเลย
นี่นะคะรูปปั้นข้างหลังนี้นะคะก็เป็นรูปปั้นของคุณชินโสพลพานิชนะคะเป็นผู้ก่อตั้งกรุงเทพประกันภัยอันยิ่งใหญ่แห่งประเทศไทยเราว่าเราไปดูข้างหลังดีกว่าเพราะเราไม่ได้อยากดูรูปปั้นเราอยากดูพิพิธภัณฑ์นะคะ ปึ๊บ นี่มา
ใช่
เข้ามา นี่บอร์ดแรกของเรานะคะ
โอ้ ยิ่งใหญ่
พิธีเปิด
พิธี กรุงเทพประกันภัย
นี่ก็
สมเด็จพระเทพพระองค์ท่าน ทรงมาเปิดเลยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นใช่ค่ะ
เป็นแผนที่ เครื่องช่วยไทย
อันนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นแบบไหน
เป็นรูปภาพ เกี่ยวกับ เครื่องปั้นดินเผาสมัยก่อนประวัติศาสตร์
อืม
อ่ะนี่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 
อ่ะ ทำไมพ่อ
ปั้นเชียงปั้นเชียง
อันนี้ใช่ไหม
ปั้นเชียงอืม อันนี้เขามา ต่อกันที่มันเป็นรอยแตกนะเป็นรูปทรงที่สวยสดงดงามอันนี้เป็นศิลปะสมัยปั้นเชียง
ประกอบ อืม พ่อว่าอย่างนี้โอ้ยนี่เขาบอกว่าบ้านเชียงเรา สองพันสามร้อย ปีถึง หนึ่งพันแปดร้อย ปีเลยนะ
ใช่อันนี้ระยะอันเป็นพันพันปี
โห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 
มนุษย์โบราณคนโบราณอันนี้เป็นภาชนะที่เขา ไว้ใช้นะครับไว้ใช้
คนสมัยก่อนนี่เป็นคนที่มีเรื่องศิลปวัฒนธรรมแปลว่าล้ำเลิศนะเพราะว่ารายละเอียดของ ของเครื่องปั้นดินเผาต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเยอะมากเพราะว่า อย่างปัจจุบันเครื่องปั้นดินเผาของเราที่เห็นนี่คือไม่ละเอียดเท่าสมัยนั้นเลยอันนี้ต้องขอบอกว่าเป็นรายละเอียดที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมศิลปะมาก
แสดงถึงความปราณีต
ใช่ค่ะ
ข้างบนครับ
พ่อ เนี่ยตีราคาเรียกเท่าไหร่ถ้าสมมติว่า
ถ้า
พ่อขายนี่พ่อหนูซีนของเก่า
ได้เหรอตีราคาได้เหรอ
ไม่รู้
ก็ตีราคากัน
คำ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 อ่ะ
เอาขำๆนะ อยู่ที่ประมาณสัก สองแสน ต่อหนึ่งชิ้น
สองแสน
ต่อ ประมาณนะ
เอาเงินมาซื้อบ้านดีกว่า
แต่ทีนี้เงินเนี่ยมันหาง่ายกว่าของ
งงเลย
พวกนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรแก่การอนุรักษ์
อ๋อ ไม่ก็แต่คนชอบนะแสดงว่าผู้ก่อตั้งนี่ท่านต้องชอบข้างใครมาก
มีน้ำเคลือบที่สวย
โอ้อันนี้สวยมาก
ครับ อันนี้เครื่อง ช่วยเคลือบสีเขียว ลักษณะนี่คือเป็นเขียวไข่กา
แต่แปลกนะมันเป็น มันเป็นของเก่าแล้วเขาไปหามาได้นี่คือเจ๋งมากเลยนะ
ก็บางทีก็อยู่ในเตาที่เขาเผาอยู่นะครับเตาเผาเนี่ยบางทีดินมันกลบไปพอเขาไปขุดค้นโอ้ยังสวยอยู่ยังงามอยู่นะครับ
พันพันปีอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เลิศ มาเลย
เครื่องช่วยเขียนลายสีดำ ใต้เคลือบ ลายสีดำใต้เคลือบคือข้างในเขียนข้างในแล้วก็จะมีน้ำเคลือบอีกทีหนึ่ง
หนูเชื่อว่าเขาต้องมีความรู้ในเรื่องของของโบราณวัตถุมาก
แต่ว่า คนสมัยโบราณเนี่ยก็จะเป็นช่าง
ไม่ไม่ไม่มันเจ้าของหม้อเพราะว่าของเก่าเขา
นะ
เยอะมากอ่ะ
ท่านท่านได้ศึกษาท่านได้ศึกษา
คงจะชอบจริงๆแล้วก็
อันนี้ตุ๊กตาตุ๊กตา
แล้วก็มีเงินที่จะซื้อได้ด้วยค่ะคนธรรมดาอย่างเราคงซื้อไม่ได้
นี่ตุ๊กตารูปบุคคลเคลือบสีเขียวอันนี้
นี่คือตุ๊กตาอะไรนะตุ๊กตา ตุ๊กตาอ๋อ
สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีทำตุ๊กตาเห็นไหมมันก็เหมือนกับว่าเป็นการล้อล้อเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนเห็นไหมเห็นคนอุ้มไก่ไหม
อืม
เนี่ยคนอุ้มไก่ชนสมัยก่อน ยักษ์
ทวารบาลรูปยักษ์นะคะเตาศรีสัชนาลัยกลุ่มเตาป่ายางจังหวัดสุโขทัยนะคะราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด
อ๋อนี่ในสมัยสุโขทัย
สุโขทัยค่ะ
อ่านี่ก็คือยักษ์เฝ้าประตูถ้าเปรียบเทียบกับที่วัดโพของเราก็มีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า
ยักษ์วัดแจ้ง ท่าตีท่าแทงกับยักษ์วัดโพไงที่เฝ้าประตู
แต่ อันนี้ก็คืออ๋อมันอาจจะนานมากกร่อนค่ะ
อันนี้ก็เป็นเคลือบเคลือบเป็นเคลือบไง
ใช่ เศียรทวารบาลรูปยักษ์เคลือบสีขาวนะคะ
อ่านี่ก็ยักษ์เสียงนะ
มีสมัยพุทธศตพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแหมพูดไม่ค่อยชัดทู่ นั่นแหละ
อ่าอันนี้ถึงขนาดมีแค่
เออ
เสียงก็ยังมีคุณค่าแล้วนะ
เอ้ยหนูชอบมันเนี้ยพ่อมันเป็นศิลปะที่งดงามมาก
อ๋อเป็นแกะลายนะแกะลาย
เตาศรีสัชนาลัยกลุ่มเตาป่ายางนะคะสุโขทัย
อ่า
ราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเหมือนกัน อ่า
ในสมัยก่อนเขาก็
อุ้ยนี่นี่สวยมาก
ขาย ต่างประเทศด้วย
หางหงส์
ส่งขายกับชาวบ้านด้วย แล้วก็ไว้ประดับประดา ปฏิสังขรณ์วัดบ้าง นะครับในพระราชวังบ้าง นะดูแล้วก็มีศิลปะที่งดงาม
อืม สวยมากโอ้ย
อันนี้ก็ใบระการูปกระจังเคลือบสีขาว อันนี้ก็คงจะเกี่ยวข้องกับศาสนา
อืม
นะครับ
เอ๊ะ
ศาสนา
ทำเกี่ยวศาสนาเป็น
อ่าอันนี้ใช้ประดับประดาตกแต่งเหมือนกับเอาวัดด้วย
อืม
พระราชวังด้วยนะเพราะว่าในสมัยก่อนน่ะโดยเฉพาะในสมัยสุโขทัยเนี่ยก็ยังมีพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง
อืม ค่ะ อืม แต่อย่างนี้เราเราสามารถซื้อมาได้เหรอพ่อมันไม่ผิดกฎหมายเหรอ
อ๋อจริงๆแล้วก็ถ้าเป็น วัตถุโบราณเนี่ยเขาก็ทางเขาก็ควบคุมอยู่
อืม อ๋อเขาอาจจะซื้อมาโดยโดยถูกกฎหมายอะไรอย่างนี้
ครับ แต่ก็ควบคุมบางคนเกิดไปลักเกิดไปอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าไม่ถูกกฎหมาย
อืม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 อ๋อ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 เขา ฝั่งนู้นดีกว่าค่ะ
ไปไป
ไอ้นี่อะไรพ่อลูกปั้นนะธรรมดา
อ๋อไอเนี่ยจำได้ว่าเขาเรียกว่าเป้ง มีหลายขนาด
อืม
อันเนี้ยคือเข้าใจว่าเขาสำหรับเป็นตัวชั่งกับ วัตถุวัสดุอะไรที่เราซื้อขายกันในสมัยก่อน
อ๋อ
ยกตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยประมาณชั่งได้หนึ่งกิโลกรัมเนี่ย
อืม
ก็ชั่งไว้ด้านหนึ่งแล้วก็เอาสมมุติว่าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็ชั่งหนึ่งกิโลกรัม
อ๋อก็คือว่าเป็นเป็นอะไรที่สมมุติ
อ่า อ่า
ขึ้นมาแต่เราทำได้ขนาดจริงอ่าอ่าอ่า
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างกิโลเนี่ย
อันนี้เต้งอันนี้ยังงงเลยว่าทำไมถึงมีการแบบว่า
อันนี้ไงออกแบบ
ใช้ศิลปะ
อ่า
ไม่ไม่หนูยังปกติเป็นหนูหนูจะมาแกะสลักทำไมแล้วก็
สองนักสัตว์เนี่ย
เป็นสีกลมๆสี่เหลี่ยมๆตั้งปุ๊บจบแต่นี่ create คนสมัยก่อนนี่มีความเป็นศิลปะสูงค่ะ
มีความ อ่านอ่านสิ
เขาบอกว่าชุดเครื่องช่างฝิ่น ฝิ่นนี่คือสมัยก่อนเราต้องต้องสูบกันใช่ไหม
ชุดเครื่องช่าง มันแล้วแต่คนจะสูบไม่สูบแต่จริงๆแล้วมันเป็นยาเสพติด มันเป็นยาเสพติดชุด
อ๋อ อ๋อแต่สมัยก่อนนี่คือก็ยังไม่มีมันไม่เหมือนแรงสมัยนี้
อ่า พอดูดฝิ่นแล้วแรงมันไม่มีงานก็ไม่ทำ
อ๋อ
อ่า
ส่วนใหญ่เขาคนมีตังค์คนมีตังค์ดูดนะคะ
ก็จะมี อ่าใช่ยังมีสงครามฝิ่นเลยในสมัยก่อน
คนมีเงินเท่านั้นนะคะ ซื้ออันนี้รูปช่างรูปสัตว์นะคะตลับรูปครึ่งวงกลมสำหรับใส่เครื่องช่างและรูปช่าง
อ่า มีที่เก็บอย่างดีแม้กระทั่งที่เก็บก็ยังดีกว่าปารีส
เดี๋ยวๆนี่เป็นศิลปะของล้านนาหมดเลยป่ะเพราะตอนนั้นมันเขียนมาเป็นของล้านนาอันนี้ก็จะเป็นล้านนาป่ะหรือว่า
มันก็ไม่น่าจะไม่น่าจะ
เออ นี่เห็นนะเป็นนิยมใช้งานมาจากล้านนาแต่เราไม่รู้ว่าทำที่ไหนเขาบอกว่า
นะ นี่ไงอ่ะนี่แพร่หลายไปในประเทศต่างๆอ่าพบอยู่ในจีน
นะ มีกำเนิดมาจาก นี่มาแล้ว
ในพม่า
มีต้นกำเนิดมาจากอินเดียโบราณครั้งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ
อืม อืม
นะแพร่หลายออกไปในประเทศต่างๆอ๋อคือเป็น มีกำเนิดมาจากประเทศอินเดียนี่
อ่าใช่ใช่เขาเรียกวัฒนธรรม
เราได้ความรู้กันมาแหละ
มีการเผยแพร่และแลกเปลี่ยนกันได้ถูกไหม
อ่ะ รูปครุฑ
อืมโหสวยมากเลย
นะคะ
แกะได้สวย
แต่อันนี้
หล่อได้สวย
เหมือนเป็นผู้หญิงนะพ่อ
พญาครุฑจะเป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่นะ
พญาสุบรรณนะ นะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่หนูหนูจินตนาการจากภาพที่เห็นเพราะว่า
อ๋อนี่เขาบอกว่าเครื่องประดับ ราชยานรูปครุฑ ยึดนาค
อ๋อเป็นแค่เครื่องประดับ มันแค่เครื่องประดับพ่ออาจจะใส่
อ่ายึดนาคนี่ไง นี่ครุฑยึดนาคเรือครุฑ ยึดนาคหิ้ว
คืออะไร
หิ้วลอยมาพาผันพยองไงเรือ
อันนี้อันนี้คือที่ใส่อะไรคะอยากถามผู้รู้มาก
อันนี้ประดับราชยานไงในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะประดับ
ราชยานที่ที่นั่งสำหรับกษัตริย์
ราชยานราชยานไงเกี่ยวกับมหากษัตริย์คือยานพาหนะ
โอเค โอเคครับ
อ่า
ก่อน
อ่าอันนี้คืออย่างนี้
อะไรพ่อ
ที่เขียวเพราะว่าโลหะเนี่ยมันทำปฏิกิริยากับอากาศพวกออกซิเจนพวกความชื้นอะไรต่างๆ
อ่ะ
ถ้าโลหะเนี่ยมันก็จะเป็นสีเขียว เขาเรียกสนิมเขียวสนิมเขียวก็
อ๋อ อ๋อ
สนิมเขียว อันนี้พวกนี้จะเป็นโลหะเก่า
เขาบอกว่าเป็นสำริดอะ
ใช่เป็นเป็นสำริดเนื้อสำริด
อ๋อ
ในสมัยก่อนนี่นานไปนานไปโลหะผสมมันก็จะกลายเป็นสำริด
เฮ้ย อย่างเงี้ยมันมีเจ้าของพ่อ ก็ไม่เท้าต้องไม่ใหญ่ขนาดนี้
อืม
แสดงว่าคนโบราณนี่คือเป็นคนที่ร่างใหญ่พอสมควร
แต่มันกลวงนะน้ำหนักไม่ได้ตันนะ
อ๋อค่ะ
ถ้าน้ำหนักตันเนี่ยเขาคงใส่ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยพ่อ หนูว่ากลวงก็หนักแล้วเพราะสมัยก่อนนะคนโบราณค่อนข้างที่จะตัวใหญ่ตัวใหญ่เป็นพิเศษถ้าสังเกตไปตามอยุธยาหรือว่าเป็นสถานที่โบราณต่างๆเนี่ย
ตัวใหญ่ อ๋อมนุษย์โบราณคนโบราณจะตัวใหญ่ใช่ไหม
เราจะเห็นใช่ คนโบราณจะตัวใหญ่นะ กระดึงสำริดสำหรับผูกคอวัว วัวต่าง
อืม วัวต่างก็คือวัวที่เราใช้งานวัวเป็นภาหนะ
วัวต่างเฮ้ยวัวต่าง
เราอ่า ใช่ใช่ใช่วัวต่าง
โอเค
เป็นเนื้อสำเร็จ
ฮะ โอ้โห
กงกิ้งกงกิ้งกงกิ้งไง
โชคดี
ยกยกเอ๊ะ ลองลองลองคาดการณ์ดูซิว่าเขาใช้ทำอะไรประโยชน์
ลบไม่ใส่น้ำ
พอคงจะใส่น้ำนะเพราะว่าเขามีหูอยู่ใช่ไหมก็คืออาจจะมีเชือกหรือป่า
อ่า อ่า
ดึง เออ
ไม่หรอกเรายังไม่รู้เลย
พ่อพ่อเดาๆนะอาจจะ
ใส่ปลาไหลหรือเปล่า
อันนี้เพราะว่าคงจะใส่น้ำ นะเพื่ออะไรเดินทางอาจจะแขวนอยู่ในในสมัยก่อนนะอาจจะเป็นเกวียนและจะแขวนอยู่ในพวก วัวต่างช้างต่างม้าต่าง
พระโพธิสัตว์นะคะ
พระโพธิสัตว์
เขาบอกว่าพระโพธิสัตว์อวโลกิเตสุอ๋อเหมือนรูปเมื่อกี้แต่เป็นองค์ที่สมบูรณ์กว่า
อวโร เต ใช่โอ้โอ้สมบูรณ์มากสมบูรณ์มาก
ราคาคงเป็นล้านนะคะ
โอ้ไม่ได้อะ
ศิลปะเขมร
หาเทียบค่าไม่ได้อย่างเงี้ย
เอาละค่ะถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมทางบ้านที่ชอบศิลปะแบบนี้เนี่ยพ่อเขาจะมาที่นี่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงรายละเอียดเป็นยังไง
อืมก็ตึกกรุงเทพประกันภัยไงที่นี่มีพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
มาได้เลยครับมาที่นั่นเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
ถนนสาทรใต้
อืม
รถไฟ บี ที เอส ถึงเลยครับ
อืม อืม
เชิญเลยนะครับ
อยู่ชั้นสามสิบสองค่ะท่านผู้ชม
อยู่ชั้นสามสิบสองเชิญนะครับ
เอออ่า เอาละพ่อวันนี้มันยังไม่จบหนูจะต้องตามพ่อไปทุกที่นะวันเนี้ยที่ต่อไปคือที่ไหน
พ่อจะพาไปบ้านศิลปินแห่งชาติท่านหนึ่ง
ใครอะพ่อ
มีคุณูปการกับ ประเทศไทยมากเลย
ใครบอกหนูมาเดี๋ยวนี้
ยังบอกไม่ได้ถ้าอยากรู้ตามไป
ทำไม
พ่อไปก่อนแล้ว
อ่ะ
ไปก่อนแล้ว
เดี๋ยวนี้มีความลับค่ะคุณพ่อค่ะไปก็ได้ท่านผู้ชมตามมาแล้ว